นี่ค่ะก็จะ มาอ่า ทดลองทำน้ำยาทำสลามทดลอง ทำสลามกับน้ำยาทำสลามที่พิมพาทำไปนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีอ่าส้อม ใช้ส้อมก็ได้หรือว่าจะใช้ตะเกียบก็ได้เดี๋ยวพิมใช้ตะเกียบดีกว่าเนาะ ใช้ส้อมเอ้ยไม่ ภาชนะตะเกียบแล้วก็นี้ก็จะเป็นน้ำยาทำสลามของพิมพ์ค่ะ ตามที่มันก็จะแพ็คใส่กระปุกนี้ไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่า อันนี้นะคะเพิ่งเป็นอันทำใหม่สดๆในคลิปเมื่อกี้เลยก็กาวน้ำใสค่ะก็เนื่องจากนะคะพิมก็ได้บอกไปแล้วว่านั่นแหละพิมนะคะก็จะทำให้ดูนะคะเสียงอาจจะแหบนิดนึงเพราะว่าพิมก็เป็นหวัดอยู่ ค่ะก็เนื่องจากแบบนี้นะคะ และอีกอย่างคนก็ขอมาเยอะมากเลยค่ะพิมก็เลย จะทำให้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวลองไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าไหมคะค่ะจากนั้นก็จะใส่อ่าง กาวไปก่อนนะคะเป็นกาวน้ำใส <coughs> กาวน้ำใสก็ใส่เข้าไปแล้วแต่เลย ใส่ไปไม่เยอะนะคะที่ใส่ไปนิดเดียว นี่ค่ะประมาณนี้ อาจจะมองไม่เห็นหรอกนี่ประมาณนี้ แล้วจากนั้นใช่ไหมมันก็จะใส่น้ำยาทำสลามของพิมค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงล่ะทีนี้ เทใส่เลยก็แล้วกัน <coughs> มันอาจจะแบบ อืม สีขุ่นๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะก็ได้แล้วสลามของเรา ยืดมากเลย โอ้โห ยืดสุดซอย เนี่ย พอดีว่ากาว ที โอ เอ ของเรามันเพิ่งหมดไปอ่ะเราเลยไม่ได้ทดลองทำให้ แต่พอคราวนี้ก็ เรามาดูอ่าสลามน้ำใสของเราเป็นบ้านกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง เนื่องจาก เอ่อ มันก็อาจจะ เป็นสีแบบขุ่นๆนิดนึงแบบลักษณะประมาณนี้เพราะว่า น้ำยาทำสลามของเรามันขุ่นนะคะแล้ว มันจะออกสีชมพูนิดนึงเพราะว่าน้ำลายเอเลี่ยนของเราก็เป็นสีชมพูไงเป็นสีแดงแบบแป๊ดเลย <coughs> เราจะพาทำสีอื่นเลยดีไหม โอเคมา ใส่นี้ลงไป พาทำสีไหนดี ไม่เอา เอาสีเขียวอ่อน แต่ว่าเดี๋ยวผมขอผสมสีนิดนึง แป๊บนึงนะ ผสมสีก่อนนิดนึง ผสมเขียวกับเหลืองให้มันเป็นเขียวอ่อน เดี๋ยวสักครู่นะ ขออนุญาตลองดูก่อนค่ะ เนื่องจากเราก็ทำคนเดียวนะ แล้วก็ไม่สะดวกในการหยิบจับอะไรนี้ใช่ไหม และอีกอย่างคนเรามีสองมือ คนเป็นสีเขียวอ่อนแล้ว สีเขียวอ่อน สีเขียวนี้แบบสดสวยมาก โอเค แล้วจากนั้นก็ใส่ น้ำยาทำสลามลงไป เทเหมือนเดิม ใส่ประมาณนั้นแหละ ใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ก็เนื่องจากว่ามันก็เล็กมันก็ใหญ่นะคะ ก็จะคน ไปเนี่ยก็ได้แล้ว แล้วมันก็คน ก็คนต่อไป มือเปื้อนเลย สลามอันใหม่ น้ำยาทำสลามอันใหม่ เดี๋ยวจะไปดูน้ำยาทำสลามอันเก่าบ้าง เดี๋ยวจะลองเอามาใส่ปนๆกันเลย จริงๆก็คิดว่ามันไม่เป็นไรหรอก เพราะมันเป็นน้ำยาทำสลามอะ นะ เดี๋ยวสักครู่นะ ว้า นี่ไง น้ำยาทำสลามอันใหม่ เอ้ยอันเก่า เรียกว่าอันเก่า ข้นมาก ข้นเกิน แต่จะลองใส่ให้ดู พอ เพราะอันเนี้ยเป็นแบบ อันเนี้ยเป็นตัวข้นนะคะ มันก็แบบใส่นิดเดียวพอ โอ้ย มันกลายมาเป็นสลามอยู่บนมือพิมพ์แล้วอะ แต่แบบนึงนะ สักครู่ พิมก็ จะวางแล้วก็ทำให้ทุกคนดูแบบ ง่ายๆเลยละกันนี่เป็นสลาม จะได้ไหมสลาม มันแผ่ได้นะคะเพราะว่า มันมีส่วนน้ำลายของเอมันคือส่วนของมีส่วนของอะไรเอเลี่ยนไง เป็นหวัดนะ เดี๋ยว ตัวนี้ต้องคนอีกก่อน แป๊บนะ นี้เป็นช้อนตวงตอนนี้มันก็จะมาตวงให้ดูเลย ตอนแรกจะใส่ไปหนึ่งช้อนชา ใส่ไปเลย ใส่แล้วแต่เลย ได้แล้วอะ แต่มันยังไม่ได้มากเลย มันยังติดติดมือเราอยู่ แต่ว่าอันนี้มันก็แบบทำง่ายมากจริงๆนะ ก็ลักษณะประมาณนี้ก็ ดึงดูดึงดูได้ง่ายๆนะคะ ใส่เข้าไปอีกเป็นสองช้อนชาแล้ว ใส่เยอะๆเลยแล้วก็แล้วกัน ประมาณ ที่ใส่ประมาณสิบช้อนชา คือพิมพ์กลัวพิมพ์ตัวไม่ถูกว้ายไม่ทำสลามหก เดี๋ยวเอาตัวนี้ถูเลย ถูรับไม่ใช่รับกรรม ใส่ไปประมาณสิบช้อนชาแล้วก็คน เริ่มได้แล้ว เดี๋ยว คราวนี้พิมจะใส่พอคราวนี้นะคะมันก็จะใส่น้ำเข้าไป เป็นน้ำเย็น เพื่อล้าง แล้วมันก็เป็นสลามให้แล้ว เป็นสลามได้ง่ายๆเลย บ๊ายบาย กับพิมมี่สลามช็อป บ๊ายบายจ้าชิง